ไอ้เจ๊กไงไอ้เจ๊กไงนั่งข้างกูอ่ะวันเนี้ย
อยู่ในตี้เดียวกันไปแดกเหล้าด้วยกันไอ้เหี้ย
คนไทยลืมกันง่ายเนาะ
ไอ้ที่แดกเหล้าด้วยกันอยู่เมื่อกี้
บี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 
ไอ้เหี้ยม็อบ
มันเป็นอะไรกับบีวะไอ้เหี้ยไปแต่บี
โอ้ยเหี้ยกระจอกไงสัตว์พวกเนี้ยโอ้มีเหล่ามันก็ตายได้ไอ้เหี้ย
มันน่าจะรอ
ดันไปดิอย่าไปกลัวดิเอาคอนเทนต์
คอนเทนต์ไม่ไล่เหี้ยเอามีเหล่ามันยังไม่คอนเทนต์อีกเหรอ
ไปไปไป
กลับไปกลับไปเฟล
ไป
ข้ามให้หน่อยดิเผื่อมีคนหลอก
ฮาร์เบอร์97โอเคสวย
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย
Remaining.
ตัวท้ายตัวท้ายยูบียูบียูบี
ไหวไหวเชียวไหวเชียวไหวเชียวเข้ามัน
หัวยิ่งหียิ่งแต
เข้ามันเข้ามันเข้ามันเฮ้ยไม่โดนแฟดไม่โดน ขอยาตึงขอยาตึงขอยาตึง
ปืนลั่นปืนลั่น
เฮ้ยขอสามศพขอสามศพขอสามศพแบบหมุน
ขอยาวจริงเลย
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
กูไม่ได้ในห้องนะขอยาวจริงแค่50%พอ
เขาดิดไม่เป็นไอ้ควายเอ้ยทุเรศจัง
โอ้ยเหี้ยมึงก็แค่ก๊อปลงเว็บไปอีสัตว์
ก๊อปไม่ได้อะ
เอาไม่ได้
มันก๊อปในเกมไม่ได้ปะ
เฮ้ยไม่ด่าเราเด็กดอก
ได้ไหมครับได้ไหมครับ